สวัสดีกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันค่ะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมษสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวตนุรักษ์ของท่านก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารยังคงได้ตำแหน่งเกษตรไปถึงวันที่ 13 กรกฎาคม อังคารทับลักษณ์แบบนี้มีความแข็งแรง เจ้าชะตามักจะมีความขยันอดทนได้ดี ทั้งในเรื่องของการทำงาน มีเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ และในช่วงเวลานี้มักจะมีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างบ่อยค่ะ หรือบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีสิ่งที่ให้เจ้าชะตาจะต้องคิด จะต้องเครียดกับเรื่องเก่าๆเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะว่าดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยเช่นกันค่ะ พอวันที่ 13 กรกฎาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ภพเรือนการเงินของท่านค่ะ ได้ตำแหน่งประและราชาโชค แสดงว่าโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมักจะได้มา แต่เมื่อดาวมีตำแหน่งประเกษตร ก็ค่อนข้างได้มาแบบไม่สม่ำเสมอ ถ้าจะให้ดีนะคะ ในลักษณะแบบนี้ เจ้าชะตามักจะทำอะไรร่วมกับคนอื่นได้ดี หรือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการเงินค่ะ ดาวอังคารและดาวพฤหัสเป็นดาวคู่สมพล ช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านจะมีกำลังในเรื่องของการคิดหารายได้ต่างๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการทำงาน ได้โชคลาภลับๆ โชคลาภแปลกๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ มีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังดวงชะตา บางคนมีเกณฑ์ของการเงินดิจิตอลต่างๆเข้ามานะคะ เพราะว่าพฤหัสมีบ้านสองหลังก็คือเป็นเจ้าเรือนวินาศ เป็นเจ้าเรือนสุภะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีคนที่เข้ามาสนับสนุนการเงินอยู่เบื้องหลัง บางคนลักษณะแบบนี้อาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่ได้ทำ แล้วมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนตัวท่านในเรื่องของการเงิน คอย support เพราะมองเห็นศักยภาพของตัวท่านในเรื่องของความขยัน ความอดทน แล้วก็ในเรื่องของการหารายได้ของตัวท่าน เรียกว่าเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพการเงิน ท่านจะทำรายได้ได้ดีในรอบระยะเวลานี้กับการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม หรือการไปอิงผลประโยชน์ต่างๆ ร่วมกับคนอื่นลักษณะแบบนี้ มักจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูในภพสหัชชะของท่านกัน ภพสหัชชะมีดาวอาทิตย์สถิตอยู่นะคะได้ตำแหน่งราชาโชคอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะสหัชชะบริวารให้โชคลูกหลานให้โชคลาภมักมีการลงทุนกับเพื่อนฝูงหรือว่าการเดินทางของท่านมักจะทำให้พบเจอกับช่องทางต่างๆที่จะเป็นเรื่องของการทำรายได้ให้กับตัวท่านเองค่ะเพราะว่าในช่วงวันที่ 1-9 กุมร่วมกับดาวพระศุกร์ จุดนี้ค่ะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมพลสนับสนุนกันในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหายและศุกร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์พูดจาเจรจาสิ่งใดมักได้รับการตอบรับจากคนที่ได้พบเห็นพบเจอคิดว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะเป็นจังหวะที่ดีที่เหมาะกับชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการหารายได้การทำงานหรือใครที่ กำลังมีเรื่องของการ connection การพูดคุยในเรื่องสัญญาพันธสัญญาในหน้าต่างๆเรื่องของการเงินของท่านจะเข้ามาค่อนข้างเยอะในรอบระยะเวลานี้หรือท่านมักจะมีไอเดียต่างๆในเรื่องของกลยุทธ์ที่จะคิดหารายได้ช่องทางต่างๆในเรื่องของการลงทุนให้กับตัวท่านเองนะคะ พอวันที่ 9 กรกฎาคมดาวศุกร์ยกมาสู่ภพพันธุอาทิตย์ยกมาวันที่ 16 และมีพระพุธรองรับอยู่แล้วค่ะตำแหน่งดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักร แสดงว่ามีเรื่องของการลงทุนที่ค่อนข้างโดดเด่นบางคนคิดหาในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นค่ะบางคนที่ทำในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆหรือว่าการแปลสภาพสินทรัพย์เป็นทุนหรือการนำเงินไปต่อยอดมักจะทำได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะและดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมในภพนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคราชาโชคในเรื่องของการเงินแล้วกุมร่วมกับดาวมหาจักรด้วยแสดงว่ารอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้เงินบางอย่างจากบริวารจากบุตรหลานจากการลงทุนหรือจากระบบโซเชียลออนไลน์ใครที่ทำเกี่ยวกับ network ต่างๆเป็นยูทูบเบอร์ทำ TikTok หรือว่าจะทำผ่านแอปพลิเคชันมีเกณฑ์ได้รับการเงินก้อนใหญ่เข้ามาในรอบระยะเวลานี้นะคะเพราะดาวอาทิตย์ดาวพระพุธเป็นดาวคู่คิดคู่วางแผนอาทิตย์ศุกร์เป็นดาวคู่สมพลและดาวศุกร์กับดาวพุธเป็นดาวที่เรียกว่ามีความเสน่หาต่อกันเพราะนั้นในรอบระยะเวลานี้ท่านมักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยด้วยท่านมักจะมีเรื่องของคนที่ชอบพอตัวท่านเข้ามาร่วมสนับสนุนกลุ่มดาว3ดวงนี้เมื่อกลุ่มร่วมกันในภพนี้มักได้รับการสนับสนุนอย่างดีใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบอยากสนับสนุนตัวท่านเพราะมองเห็นศักยภาพของตัวท่านนั่นเองค่ะ และภพเรือนพันธุมีดาวพระเกตเล็งกันอยู่ซึ่งอยู่ในภพการงานแสดงว่าส่งผลในเรื่องของการงานโดยตรงใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารต่างๆเรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆรอบระยะเวลานี้สามารถทำได้ดีมากระตุ้นในเรื่องของการงานให้มีเข้ามาเยอะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษใครที่ว่างงานอยู่ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ถ้ายังบอกว่าไม่มีงานเข้ามาต้องไปตรวจเช็คลัคนาของท่านใหม่นะคะ การตรวจลัคนาต้องใช้วันเดือนปี เวลาที่เกิด และจังหวัดที่เกิดเพื่อหาจุดกำเนิดของดวงดาว ท่านสามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันได้ โดยใช้ปฏิทินสุริยญาตในการตรวจสอบ ท่านก็จะได้รู้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาใด และมีดาวตั้งรับในภพเรือนใด แต่หากท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมษช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ที่มองหาเรื่องของการงานอยู่จะได้รับการเรียกตัว เจ้านายเก่ามักจะเรียกกลับไปทำงาน หรือบางคนก็อาจจะมีการ connection การสื่อสารเข้ามาในเรื่องของการงาน หรือถ้าไม่มีการทำงานในส่วนขององค์กรต่างๆ ท่านมักจะมองเห็นช่องทางของการลงทุน และช่องทางนี้แหละค่ะจะทำให้เจ้าชะตาพบเจอกับเรื่องของความสำเร็จเรื่องของรายได้ต่างๆและความผันผวนในดวงชะตาของท่านยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะยังมีดาวราหูอยู่ในภพวินาศ ซึ่งจุดนี้เรียกว่าเป็นจุดที่พินทุบาท หรือการมีรูรั่ว การมีรอยรั่วในดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ เรื่องของการโดนหลอกก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ เพราะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ แต่รอบระยะเวลานี้หากท่านไม่มีความโลภเข้ามาหรือหากท่านศึกษาเรื่องของการลงทุนต่างๆ เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงก็เป็นไปได้น้อย เพราะเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพการเงินกุมร่วมมฤตยู หรือบางครั้งก็อาจจะหมายถึงตัวท่านเองนั่นแหละ ที่อาจจะมีช่องทางการทำรายได้ต่างๆ ที่จะเป็นโทษให้กับตัวเองได้ เพราะดาวราหูมาอยู่ในภพนี้ อาจจะส่งผลเสียในเรื่องของความใจร้อน ความมือหนัก ความใจเร็วของตัวท่าน หรือความประมาทของตัวท่านเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนศึกษาให้ดี หรือท่านจะทำงานใดก็ตาม ลองเรียนรู้แล้วก็วางสเกจ u ลต่างๆ ในเรื่องของแผนงานให้ดี ท่านก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในภพเรือนลาภะมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานกุมอยู่ เสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเรือน2นะคะ ดาวพระเสาร์ในวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 3 พฤศจิกายน มีการพักองศาหรือว่าการโคจรเดินถอยหลัง 125 วัน เพราะนั้นรอบระยะเวลานี้งานเก่า สิ่งเก่า หรือเจ้านายเก่ามักจะเรียกตัวกลับไปทำงาน หรือมีเกณฑ์ของการกลับไปแก้ไขปัญหาเก่า มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายไปแทนที่คนอื่น ที่อาจจะมีเหตุบังเอิญให้ท่านนั้นจะต้องโยกย้ายไป ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานได้ค่ะ และดาวพระเกตก็กุมอยู่ในภพการงานของท่านด้วยกระตุ้นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะเข้ามาดี แต่ก็เชื่อว่าจากดาวที่เล็งกันอยู่ในภพการงานของท่านแบบนี้ทั้งดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไปแล้ว บวกรวมกับศักยภาพของชาวลัคนาราศีเมษท่านจะมีไอเดียความคิดที่บรรเจิดสร้างสรรค์เรียกว่าทำสิ่งใดในรอบระยะเวลานี้ คนรอบข้างคนที่ได้พบเจอพบเห็น มักให้การสนับสนุนในเรื่องของไอเดียความคิดเรื่องของการงาน เพราะเขาเหล่านั้นมักจะมองเห็นศักยภาพในเรื่องของการทำงานของตัวท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวอังคารทับลัคนาแบบนี้นะคะ ก็เล็งอยู่กับภพเรือนปัตตนิของท่านก็ถือว่าในรอบระยะเวลานี้ท่านจะมีความตัดสินใจเร็ว มีความใจร้อนบวกรวมอยู่ด้วย เพราะว่าดาวอังคารตลอดระยะเวลาเกือบปีเลยนะคะ มีการโคจรเดินเร็วค่ะ ก็เรียกว่างดเว้นเรื่องของความใจร้อนนะคะ เพราะว่าดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ซึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของการชอบหาเรื่องเครียดให้กับตัวเอง หรือบางครั้งก็อาจจะฟังคนอื่นน้อย ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับข้อเสียของดาวอังคารนะคะ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ดาวพระศุกร์ซึ่งใช้ทายทั้งเรื่องหัวใจความรักเงินทอง แล้วก็เป็นดาวคู่ครอง มาอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์กุมร่วมดาวอาทิตย์ เพราะนั้นในรอบระยะ 1-9 มีเรื่องแฮปปี้มีความสุข มีโชคลาภจากคู่ครองคนรัก ใครโสดอยู่มีเกณฑ์พบเจอคู่จากการเดินทาง มีเกณฑ์ได้การเงินจากความรักค่ะ มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเกิดขึ้นมาได้ในรอบระยะเวลานี้นะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็กุมร่วมด้วยได้ตำแหน่งราชาโชค อาจจะมีคู่เป็นเด็ก หรืออาจจะมีเด็กมาชอบพอตัวท่าน การเดินทางส่งผลให้ได้พบเจอกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้ค่ะ ทีนี้พอวันที่ 9 ดาวพระศุกร์ยกมาสู่ภพเรือนพันธุ อาทิตย์ตามมาในวันที่ 16 ได้ตำแหน่งมหาจักร รอบระยะเวลานี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่อาจจะสร้างสินทรัพย์ในบ้าน มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดิน หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะซื้อสิ่งของตกแต่งบ้าน มีกิจกรรมดีๆในเรื่องของบ้านเรือนร่วมกันสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางร่วมกับคุณพ่อคุณแม่คู่ครองคนรักลูกหลานของท่านด้วยเป็นช่วงเวลาที่ความรักแฮปปี้มีความสุข แต่หากท่านใดที่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คับข้องหมองใจในสิ่งต่างๆ ก็ขอให้ท่านทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าดวงดาวในลัคนาของท่านเนี่ยมีทั้งหมด 10 ดวง เพราะนั้นไม่ใช่แค่ 3 ดวงที่จะส่งผลทั้งหมดในเรื่องของสภาพจิตใจ อย่าเอาเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องที่ไม่ใช่ สมมุติท่านมีเรื่องของความรักดีอยู่แล้ว คู่ครองคนรักดูแลใส่ใจดี ลูกหลานบริวารของท่านดี แต่ท่านมีเรื่องความเครียดของเรื่องการงาน ความเสียหายในสิ่งอื่นเกิดขึ้น แล้วท่านเอาสิ่งนั้นมาปะปนกันนะคะ ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านเกิดในเรื่องของความดิ่งจากสภาพจิตใจของตัวท่านเอง ลักษณะแบบนี้ต้องแยกให้ออกนะคะว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี แล้วก็รู้จักที่จะวางให้เป็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีไหนจะทำให้ท่านหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการของความคิดของตัวเองได้นั่นเองค่ะ เพราะรอบระยะเวลาทั้งเดือนนี้ค่ะ เชื่อว่าเรื่องของความรักทั้งคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของคนที่ยังโสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักดี โชคลาภ การเดินทางต่างๆ และมีเกณฑ์สร้างหลักทรัพย์ ความรักของท่านส่งผลในเรื่องของการต้องเดินทาง การมีเรื่องปุบปับเข้ามา หรือบางคนมีเกณฑ์ได้เครื่องหอม มีเกณฑ์ได้ของขวัญถูกอกถูกใจ มีทริปการท่องเที่ยวได้ไปดื่มไปกินไปเที่ยวร่วมกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะประกอบกันให้ชาวลัคนาราศีเมษส่งผลทางด้านดี แล้วก็มีความแฮปปี้มีความสุขกับเรื่องของหัวใจนั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้เพียงเดือนละ 200 บาท ท่านจะได้รับฟังคลิปในการวางแผนล่วงหน้าก่อนใครค่ะ และหากท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่ายรายละเอียด QR Code ด้านล่างนี้ค่ะ ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร เบอร์บัญชีอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ สามารถร่วมบริจาคมาได้สำหรับค่ายารักษาโรค แล้วก็ค่าอาหารค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับชาวราศีเมษขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เฮงปังชีวิตเฟื่องฟูสุดๆสำหรับท่านนะคะ สวัสดีค่ะ